สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Cos Night TV นะคะ วันนี้มาอยู่กันในเกม Unison League นะคะ ก็เกมนี้ก็เป็นเกม mobile อีกเกมหนึ่งที่สนุกดีเหมือนกันนะคะ ซึ่งนัก cast เกมหลายคนน่าจะ cast กันไปแล้วเนาะ แก้มก็เพิ่งมา cast ให้ดูค่ะ เพราะว่า คือแบบ นะเน็ตกากมาก แล้วกว่าจะได้อัดก็นานแสนนานเนาะอ้าวใครวะ มากๆเอ้ยชุดสวยอะ โอเคนะคะ ก็เกมนี้ มันมีจุดเด่นอยู่ตรงนึงคือการแต่งตัวของเขานะคะ การแต่งตัวของเขาสามารถแต่งได้ยังไงก็ได้เนาะก็แค่ เมนู โอเคนะคะ แก้มลืมเอาขึ้น โอเค ก็แก้มชอบเลยเวลาแฟชั่นอะเราก็กดตรงเกียร์นะคะ เกียร์คือเวลาเราใส่อะไรมานี้เราจะขึ้น status ของเรามาให้ดูนะคะแล้วเห็นปุ่มข้างบนไหมคะ ปุ่มนั้นคือปุ่มแฟชั่นค่ะ กดเข้าไปเลย กดปุ่มแฟชั่นเลยเนี่ย ก็จะมีอุปกรณ์มากมายที่เราจับกาชาปองมานะคะ ก็จะเป็น normal rare S rare SS rare SSS rare มีหรือเปล่าวะ แล้วก็ UR นะคะ UR ก็ ultra rare นะคะ คือ rare มาก ตอนนี้แก้มมี super rare อย่างเดียว ใช่ super rare อย่างเดียว โอเค ชุดแก้มมีก็มี super rare อย่างเดียว ชุดแก้มมี super rare อย่างเดียวเนาะ super rare อ๋อ แก้มมี super super rare ด้วยนะ น่าจะอ่านอย่างนี้มั้ง super super rare แล้วก็ ขนาดเห็นไหม แก้มเป็น dancer นะคะ หรือไว้ถือหอกประมาณนี้ แต่แก้มนะคะ สามารถถือดาบคาตานะได้ด้วยทั้งๆใช่นักดาบ หรือไม่ก็ถือหนังสือได้ทั้งที่ไม่ใช่นักเวทเนาะ แต่แก้มจะถือเคียวนี้แก้มชอบ โอเคนะคะ ก็ระบบเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เดี๋ยวเราทำ quest กันเลยดีกว่าค่ะ กดที่ตรง quest นะคะ โอเค รอก่อน นี่ค่ะ เราก็จะมี group quest นะคะ Commanded Quest นะคะ แล้วก็ Friend Quest Help Friend นะคะ Group Quest ก็คือเราสามารถ ให้เพื่อนเราเนี่ยไม่ก็เล่นอยู่ในเกมนะคะเข้ามาช่วยเราทำ quest ได้ค่ะ ส่วนอันนี้แก้ไม่แน่ใจนะ เพราะแก้ไม่เคยเล่น ส่วน Friend Quest นี่ก็คือพาเพื่อนมาทำ quest ด้วยกันนะคะ เพื่อนที่เราเพิ่มไว้ในรายชื่อเพื่อนเนาะต่อไปแป๊บนะคะ แก้มเบาเสียงกัน ต่อไป Help Friend นะคะ ก็เวลาช่วยเอาไปช่วยเพื่อนทำ quest อยู่อะไรประมาณนี้นะคะ โอเคแก้มจะเล่น group quest ให้ดูก่อนเนาะ ชึบ นี่นะคะ แก้มก็เล่น stage 1ถึง stage 5เคลียร์ไปแล้วนะโอเค แล้วก็มาตรงนี้นะคะ มา stage 1ใหม่อีกรอบ เดี๋ยวแก้มจะ มาเคลียร์ตรงนี้นะเพราะแก้มยังทำอะไรเลย ไปมันก็จะมีเริ่มผจญภัยค่ะ กดไปเลย นะคะ รอก่อน แค่ฟังเพลงลูกทุ่งก็ฟังไปนะแก้มไม่ว่าโอเครอเพื่อนนะคะ โอเคเมื่อเพื่อนมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ โอเคมาเลยตีนี่เป็นการต่อสู้แบบ real time นะคะแก้มต้องวางแผนก่อน ซึ่งเราก็ต้องดูหลอดคอร์สข้างล่างด้วยนะคะว่ามันเหลือเท่าไหร่แม่งไม่มีใครบุกเลยพี่งั้นแก้มบุกเองก็ได้ นี่นะ ไม่บุกบุกเองก็ได้ นี่ไง ก็คือแก้มจะตีน้อยๆก่อนเอา เอ้ยเดี๋ยวหายไปแล้วคนนึงแม่ไม่อยู่ ไล่เวทอีก โอเคขอบคุณที่อุนิโซให้แล้วกัน ชึบอุ้ย โอเค อีกทีจัดเลย นั่นแหละดีมากนักบวชนะคะ ดีดี ไป ต่อมานะคะเกมใช้ skill ใหญ่ก่อนแล้วกัน เย้สองทีตายนะคะ ไม่ยังวะฮึบแก้มขออีกทีขอมันอีกทีก่อน ไม่ตายนะคะ โอเคเดี๋ยวแก้มจัดการก่อนจัดการเสือก่อน เสือลมนี่สีเสือลม โอเคนะอุ้ยตีกูเหรอ ตีกูเหรอเอ้ยนี่ค่ะตีหน้ามัน โอเคเมื่อเราตีไปคะเราก็จะได้อูนิโซมานะคะโอเคตอนนี้ถึงด่านบอสแล้วนะคะ เดี๋ยวแก้มอัพอูนิโซให้ทุกคนก่อนนะ ชึบอัพแล้วนะคะโอเคจากนั้นก็ตีตีเลยค่ะตี ตี ตีเท่าไหร่ตีเลยค่ะอย่าลืมดูหลอดคอสด้วย แก้มใช้เวทก่อน เห็นไหมแก้มเป็น คนถือหอกแก้มก็ใช้เวทได้นะเดี๋ยวแก้มอัพ skill ให้เพื่อนก่อนโอเคปะ การต่อสู้แบบ real time นะคะก็เล่นประมาณนี้เนาะแต่แก้มเหนื่อยมากเลยตอนนี้เพราะหน้าจอแก้ม lag มาก ชึบ อีกสักทีสองที จัดการตัวเล็กก่อนนะคะแก้มขี้เกียจโอเค วันนี้โซ up อีกรอบนึง ชึบออกโซพร้อมนะคะ up เลือดก่อน ชึบ เอ น่าจะไปไหนพร้อมแล้วพร้อมแล้วเฮ้ยอูนิโซไม่ได้ไม่ แก้มใช้อูนิโซไม่ได้ย่าไม่นะ ไม่ยิวให้ก่อนฮิวตัวเองก่อน ชึบ ได้ก็ทำอีกก็ได้วะ ไหนนะ ไม่อยากจบมันเลยแก้มจัดการเอง โอเคนะคะ ขอบคุณที่ฮิวให้จ้าใครฮิวให้เนี่ย โอเคนะคะชนะแล้วเราได้เป็นเงินนะคะเป็นเพชรที่เราจะต้องที่เราได้ของมาเนาะ โอเค quest เคลียร์แล้วนะคะไป ดูสิ คราวนี้ไม่ได้ใช้อูนิโซเลย ถ้ามันใช้อูนิโซยังไงเดี๋ยวแก้มจะถ่ายให้ดูเนาะ เดี๋ยวแก้มเล่นอีกสัก quest หนึ่ง เราเล่น stage นี้ให้จบเลย โอเค โอเค level up นะคะ แก้มเลเวล12แล้วเพราะว่าแก้มเล่นมานานแล้วเนาะ โอเค ดูสิ ได้ธนูมาก็ต่างๆกันานาอีก3อัน ก็เราสามารถเพิ่มส่งคำเชิญเป็นเพื่อนได้เนาะ โอเค ก็เหมือนเกม MMORPG ปกติทั่วไปเนาะ โอเค เราออกไปเลย มาค่ะ แก้มชอบแต่งตัวเหมือนผู้ชายทั้งที่ตัวแก้มเป็นผู้หญิงอะเนี่ย ผ้าปิดปากเอ่ยเคียวเอ่ยแต่ที่เหมือนอยู่อย่างเดียวค่ะ รู้ไหมอะไร คือแบบไอตัวที่มันเกาะหัวแก้มมาเห็นไหมอุ้ย เราก็สามารถขยายช่อง ของได้นะ ด้วยการใช้เจม1เม็ดเอง ในการกระเป๋าตั้ง5ช่องเนี่ย โอเค ขยายเลยนะคะ เพราะเพชรเราก็มีตั้งเยอะเนาะไม่ต้องห่วง โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเดินดูกันดีกว่า เนี่ยไอตัวที่มันเกาะหัวแก้มเนี่ย มันดูไม่เหมือนผู้ชาย แต่แก้มชอบนะ มันน่ารักดี โอเค เดี๋ยวแก้มจะทำอีกสักหนึ่งแล้วกันนะคะ แป๊บหนึ่ง โอเค เอา group quest เหมือนเดิมนะคะอยากได้เพื่อนใหม่เยอะๆเนาะ stage เฮ้ยทำไมนี้ยังไม่เคลียร์อีกอ่ะ แก้มไม่เล่นแล้วนะ เดี๋ยวแก้มเล่นอันนี้แทนแล้วกันนะ แก้มไม่เล่นแล้วนะทำไมมันไม่เคลียร์ แก้มก็ฆ่าแล้วอ่ะทำไมอ่ะ โอ้ยโอ้ย เอาเลย อุ้ย what แก้มเข้ามากลางคันว่ะ อีกแล้วอ่ะทำไม เดี๋ยวแก้มจัดการเอง เอ้ย แก้มเข้ามากลางคันอีกแล้วทำไม ทำไมแก้มต้องเข้ามากลางคันน่ะ แก้มเป็นไรอุ้ย แก้มยังไม่ทันทำอะไรเลย โอเคไปนะคะ แก้มตีเบาๆเบาๆเอ้ยตีไป ว่าไปเนาะโอเค ถือเพื่อนเราเยอะ เพื่อนเราโคตรเก่งเลยค่ะ โอเคไป เจอบอสแล้วนะคะ หมูมากมันบอกโอเค อัพอุนิโซก่อนนะคะ มาอุนิซอนดีกว่าโอ้กี่ตัววะเนี่ย แก้มจัดการเลยจัดการเลยจัดการ มันเยอะมาก คิวโคตรกากเลยแก้ม โอเค ชึบ เอ้ย แต่ตอนนี้หน้าจอแก้มแหลกมาก คิวก่อน โอเค อุนิโซก่อน ไปก็มาจัดการบอสต่อ โอเค อุนิโซพร้อมแล้ว อุ้ยแหลก แหลกมาก แก้มจะตะโกนทำไมเนี่ย ชึบ ตี เอ้ย อุนิโซชาร์จมึงจะรีบไปไหน เอาด้วยคน เอากูเกี่ยวอะไรเนี่ย ถามจริง เอาเลย ตี หมาเห่าหอน งำ ตี แด่ กูจัดการเอง มาแล้วนะคะ เฮ้ย แก้มเพิ่งเคยเห็นนะ น่ารัก น่ารักอ่ะ โอ้สวัสดีลูก เทพเจ้านาฬิกาใช่ไหม โอ้ย คืออะไร อุตส่าห์ช่วยโอเค ช่วยตีหน่อยนึงโอเคตายแล้วนะคะ โอ้ยทำไมเสียงอ่ะเสียงดังมากโอเค ก็ทนฟังไปเนาะ โอเคค่ะ เสียงติดขัดหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวแก้มไปดูคลิปอีกที โอเค ยังไงหนุ่มเครื่องไฟอ่ะ โถโถโถอะโนนาโถไม่ใช่ละ เดี๋ยวไม่อัพนะคะ โอเค โอเคผ่านนะยังไงก็ผ่าน ผ่าน ถ้าดังไปหน่อยแก้มก็ขออภัยด้วยนะคะ โอเค เพลงอะไรคะ โอเค พอถึงบทพูดแก้มสคริปต์เลยนะแก้มขี้เกียจอ่าน โอเคค่ะปลดล็อก arena ใหม่นะคะ next stage เลย โอเคด่านมันก็จะยากไปเรื่อยๆไม่ต้องห่วงค่ะ โอเค นี้ก็ เดี๋ยวแป๊บ โอเคค่ะ เดี๋ยวแก้มขายสัก4ช่องเนาะแก้มขายของหน่อยของหมดละ อัดคลิปอยู่วะนึงอัดคลิปอยู่ ขายอะไรดีวะ อันนี้4อันอันแรกไม่ได้2 3 3อะไรอีกอันไหนน้องอีก4โอเคขาย ได้13,500ทองโอเคขาย โอเค งั้นเอาไว้ข้างหน้าเดี๋ยวแม่แก้มจะมาเปิดกองงานแล้วกันนะคะวันนี้ ก็ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายเอ้ยเดี๋ยว อ๋อ รับไปก่อน ชึบเรียบร้อยนะคะ โอเคเรียบร้อยรับเพชรเรียบร้อยละ โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะโอเคสำหรับนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายมีคลิปต่อแน่นอนนะ Unison league นะคะโอเคอยากเจอแก้มก็มาเจอได้นะคอสทีวีนะจ๊ะตัวแซดนะโอเค นะจ๊ะ